ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีมังกรนะคะ ลัคนามังกรประจำเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ ชาวราศีมังกรก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ถึงวันที่ สิบเก้า มกราคมนะคะ channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาและก็ราศีเลย เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองนะคะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไปหรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค โดยการอ่านนะคะในครั้งนี้นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสาม status ด้วยกันนะคะ ก็คือเป็นของคนโสดนะคะ คนที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ และของคนที่มีคู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยที่ความสัมพันธ์ของคนโสดนะคะ ในเดือนนี้นะคะ กรกฎาคมนี้ คนโสดมีเกณฑ์ที่ว่าจะได้เจอคนที่ถูกใจ เป็นคนใหม่ๆนะคะ ที่กลับ ไม่ใช่คนใหม่ เป็นคนใหม่ ถูกแล้ว เป็นคนใหม่นะคะ ที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ แล้วก็ เรียกได้ว่าเป็นคนที่คุณเองอะมีความรู้สึกดีต่อเขา แล้วเขาเองก็มีความรู้สึกดีต่อคุณเช่นเดียวกันนะคะ คือใจตรงกันนั่นเอง เราชอบเขา เขาชอบเรานะคะ แล้วก็ทำให้บทสนทนาการคุยกันอะไรเงี้ย มันค่อนข้างที่จะไหลลื่นนะคะ แล้วคนที่จะเจอนะคะ ใน episode นี้ก็จะเป็นคนที่ตรงสเปคของคุณด้วยนะคะ เหมือนต่างคนต่างถูกใจกันและกัน ต่างคนต่างคลิกกันนะคะ เพราะไพ่ขึ้นว่า perfect timing นะคะ นี่เป็นจังหวะเวลาที่เลิศนะคะ หรือว่าเป็นจังหวะเวลาที่ถูกต้องแล้วในการที่เรากับเขาได้เจอกัน หรือเรากับเขาได้มารู้จักกันนะคะ ทีนี้ในเดือนนี้นะคะ สิ่งที่คุณมังกรที่เป็นคนโสดนะคะ จะรู้สึกก็คือ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าบางครั้งบางทีคนคนนี้อาจจะมีอะไรที่แตกต่างจากคุณในระดับหนึ่งอยู่นะคะ แรกๆอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่ามันจะไปกันไม่ได้ หรือว่ามันจะไม่ work หรือว่ามันจะไม่โอเคอย่างเงี้ย แต่ว่าพอลองคุยกันไปแล้ว หรือว่าพอลองให้เวลาให้โอกาสกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็ดูเหมือนกับว่าอะไรหลายๆอย่างมันก็จะ relax มากขึ้นนะคะ พอรู้จักกันมากขึ้นก็มีความรู้สึกว่าเออเราเราคุยกันรู้เรื่องสื่อสารกันแล้วเข้าใจพูดภาษาเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย จากแรกเริ่มเดิมทีที่คิดว่ามันน่าจะมีปัญหาก็สรุปว่าเออพอคุยกันไปแล้วก็รู้สึกว่าเออเข้ากันได้ดีไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะไพ่เพิ่มเติมนะคะ คุณมังกรที่เป็นคนโสดนะคะใน episode นี้ สิบถ้วยนะคะ Magician เด็กถือเหรียญแล้วก็เป็นไพ่หนึ่งเหรียญเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยค่ะคนโสดจะบอกได้แค่ว่าคนคนนี้เป็นคนในฝันของคุณจริงๆนะคะที่คุณจะได้เจอไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรูปร่างหน้าตาหรือว่าจะเป็นในเรื่องของทัศนคตินิสัยอะไรใดๆต่างๆดูตรงใจคุณมากๆคุณ happy มากๆที่ได้คุยหรือได้เจอกับคนคนนี้นะคะ คุณธนูที่เป็นคนโสดนะคะ คุณรู้สึกยังไงคะกับคนที่เข้ามาหาคุณใน เดือนกรกฎาคมนี้ คุณรู้สึกว่า โอ้คุณชอบเขามากเลยคนคนเนี้ย ถ้าสมมติว่าในเดือนนี้นะ มีใคร เขาเรียกว่าอะไร มังกรคนไหนนะ มี มีคู่ มี เขาเรียกว่าอะไร มีคนให้เลือก มี choice หรือว่ามีตัวเลือก คิดว่าคุณก็จะเลือกคนนี้แหละ เพราะว่าคนนี้โดดเด่นสุดแล้ว คนนี้ทำให้คุณรู้สึกมากที่สุด รู้ รู้สึกดีมากที่สุด รู้สึกถูกชะตามากที่สุด คนนี้เป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกหลงใหล แล้วก็อยากคุยด้วยมากที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้น คนที่ให้ energy ว่าใช่ที่สุดกับคุณเนี่ย คุณจะเลือกคนนี้นะคะ แล้วเขาคนนั้นที่เข้ามานะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณมังกรคะ เอาจริงๆตอนแรกเนี่ยเขาก็อาจจะรู้นะว่าตัวคุณเองเนี่ยมี choice หรือว่ามีตัวเลือก เขาเองก็กล้าๆกลัวๆในการที่จะเข้าหาคุณเช่นเดียวกัน แต่ด้วยความที่เขาเองก็ชอบคุณหรือว่ามีใจให้คุณค่ะ เขาก็เลยกล้าเสี่ยงในความสัมพันธ์นี้ เพราะฉะนั้น ในเดือนนี้นะคะ แรกๆเขาอาจจะกล้าๆกลัวๆ แต่ว่าพอเขามาคุยกับคุณแล้วเนี่ย แล้วความสัมพันธ์อะไรหลายๆอย่างมันดีขึ้น ก็เลยทำให้เขาเองก็รู้สึกสบายใจเหมือนกันค่ะที่ได้คุยกับเรา คิดว่าความสัมพันธ์นะคะ เอาคำที่เกิดขึ้นคือ ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่เรากับเขาไม่ได้คาดคิด ไม่ได้คาดฝันว่าจะมาเจอกันในช่วงนี้ แต่พอเจอกันแล้วก็รู้สึกดี รู้สึกแฮปปี้มากๆ บางคนมีความรู้สึกว่าช่วงนี้ยังไม่ใช่ช่วงจังหวะเวลาที่เหมาะสมในการที่จะมีความรัก แต่ในเมื่อเจอคนที่ถูกใจแล้วอะ ตัวคุณเองก็ดูพยายามนะคะ ในการที่แบบอยากจะทำมันออกมาให้ได้ดีที่สุดนะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้จะเป็นเดือนของการพูดคุยนะคะ มีช่วงจังหวะเวลาดีๆ น่ารักกุ๊กกิ๊กเข้าหากันด้วยนะคะ แบบเดทกันคุยกันอะไรอย่างเงี้ย รู้สึก อ่า ฟินๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมี ก็จะมีอารมณ์นั้นอยู่นะคะ อารมณ์ ความไม่สบายใจก็มีนะคะ เนื่องจากการที่แบบอย่างที่บอกไปว่าตอนแรกอาจจะมองว่า เออ ต่างกันมากนะ หรือว่ามีอะไรบางอย่างที่น่าจะเป็นอุปสรรค ก็มีความกังวลอยู่ แต่ว่าพอคุยกันไปแล้วก็สามารถแก้ไขได้ทุกอย่างดูเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ เอาละค่ะ สำหรับของคนโสดก็เป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูของคนที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง สำหรับคนที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกร ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่ว่าตัวคุณเองจะมีความรู้สึก ค่อนข้างที่จะอึดอัด อยู่พอสมควร กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะ ด้วยสถานการณ์อะไรบางอย่างนะ เหมือนกับว่าในอดีตที่ผ่านมาความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนเนี้ย บางคนอาจจะไปเจอเรื่องที่ทำให้ตัวเองรู้สึกเสียใจหรือว่าเสียความรู้สึกนะคะ มีความรู้สึก แย่นะคะ หรือว่ารู้สึกไม่แฮปปี้กับความสัมพันธ์นี้ ตัวคุณเองเนี่ยพยายามที่จะตัดใจ พยายามที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์ แต่ด้วยความที่ตัวเราเองอาจจะมีความผูกพันกับคนคนนี้มาก มีความรู้สึกชอบเขามาก มีความรู้สึกอะไรหลาย ๆ อย่างไปแล้ว เช่นว่าเรากับเขาคุยกันดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ย เรากับเขาน่าจะมีอนาคตร่วมกัน ก็คือบางคนก็มี plan ในอนาคตร่วมกันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่พอความสัมพันธ์มันไม่ work เนี่ย แรก ๆ ก็ต่อต้านแล้วค่ะ แล้วก็หลัง ๆ ก็เริ่มที่จะยอมรับได้ พอยอมรับได้ตัวคุณเองก็เริ่มที่จะค่อย ๆ ถอยออกห่างจากความสัมพันธ์นี้นะคะ ประเด็นคือในเดือนนี้นะคะ ที่คุณกำลังจะแบบค่อย ๆ ถอยห่างออกจากความสัมพันธ์เนี่ย ยิ่งคุณค่อย ๆ ที่จะเดินออกห่างจากเขาเท่าไหร่ ตัวเขาเองก็กลับปรับปรุงตัวและกลับเดินเข้าหาคุณมากเท่านั้นนะคะ เหมือนแบบพอคุณอยากที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ที่มันมีแต่ความทุกข์ เขาเองก็ปรับปรุงตัวเองแล้วก็พยายามที่จะกลับมา เอ่อ คุยดีกับคุณ หรือว่าพยายามที่จะกลับมา เอ่อ ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันดีขึ้นอีกครั้งนะคะ อืม ก็เลยทำให้ชาวราศีมังกรลัคนามังกรที่กำลังจะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้มีความรู้สึกลังเล และมีความรู้สึกไม่แน่ใจว่าสรุปแล้วจริงๆเนี่ย คุณควรที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้จริงๆไหม หรือว่าอยู่ต่อไปแบบนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอไพ่เพิ่มเติมนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของมังกรนะคะ ที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน การกระทำของคุณในหลาย ๆ อย่างนะคะ ไม่ว่าจะ take action อะไรก็แล้วแต่มันจะมีอิทธิพลกับใจของเขาอีกคนหนึ่งเสมอ ยิ่งคุณเดินออกห่างจากความสัมพันธ์นี้ออกไปเท่าไหร่ ตัวเขาเองยิ่งรู้สึก รู้สึกโหยหาตัวคุณมากเท่านั้น หรือยิ่งรู้สึกโหยหาความรักจากคุณมากเท่านั้นนะคะ มาดูกันว่าใน episode นี้มังกรนะคะ ตัวคุณเองรู้สึกยังไงคะกับคนที่คุณคุยอยู่ด้วย ลึกๆนะคะ มังกรบางคนรู้สึกเหมือนกับว่าเริ่มที่อยากที่จะยอมแพ้แล้วว่ากับความสัมพันธ์เนี้ย ถึงแม้ว่าตัวคุณเองเคยคิดแล้วก็เคยทบทวนว่า เอ๊ะ จะไปต่อหรือว่าจะพอแค่นี้ดีนะกับความสัมพันธ์นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ควรที่จะทำยังไงดี ควรที่จะให้มันเป็นอะไรยังไงแบบไหนดีนะ พอคิดแล้วก็ทบทวนแล้วก็เริ่มที่จะยอมแพ้แล้วอะ มันก็ยังมีความรู้สึกดีๆกับเขาอยู่ อยู่ดี ถึงจะมีปัญหากันมานานอะไรกันมานาน แต่ว่าเรื่องราวความจริงก็ยังอยู่ แต่ใดๆก็ตามนะคะ เรื่องราวความจริงที่เป็นเรื่องราวดีๆเนี่ย ก็หลังๆมาเนี่ยก็เริ่มที่จะแบบ เหมือนพอเราโดนอะไรสักอย่างแบบทำความทำร้ายความรู้สึกมากๆอะ สิ่งดีหรือคะแนนความดีต่างๆมันก็จะค่อยๆลดลง มังกรรู้สึกแบบนั้นเลยนะคะ รู้สึกว่าเออเริ่มไม่อยากจะอยู่ต่อแล้วความสัมพันธ์นี้อยากที่จะ move on แล้วนะคะถามว่ายังรู้สึกดีๆกับเขาอยู่ไหม ยังรู้สึกดีๆกับเขาอยู่ แต่คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเริ่มไม่ work แล้วนะคะ แล้วเขาล่ะคะ เขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคุณมังกรคะ เขากังวลมากว่าตัวคุณเองจะเดินออกจากเขาไปจริงๆ เขากังวลมากว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นจริง เขากังวลมากว่าตัวคุณเองจะตัดสินใจและจะทำเรื่องนี้จริงๆนะคะ เอาจริงๆลึกๆอะถึงเขาจะเคยทำอะไรไม่น่ารักกับคุณ แต่เขาก็รู้ว่าเขาอะอยู่แบบที่ไม่มีคุณน่ะไม่ได้หรอก ถึงเขาจะทำอะไรไม่น่ารักก็ตาม แต่ก็ยังอยากที่จะแบบให้อยู่กันต่อไป หรือว่ายังคงมีกันและกันต่อไป เอาคำคิดว่าความสิ่งที่ดูจะเป็นอุปสรรคของคุณมังกรนะคะ ใน episode นี้ดูจะเป็นในเรื่องของความผูกพันต่างๆมากกว่า อารมณ์เหมือนพอคุณจะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ไปแล้ว พอคุณจะเดินออกห่างจากจุดจุดนี้ออกไปแล้ว คือความผูกพันหรือว่าความรู้สึกดีก็ยังมีอยู่ ก็เลยทำให้คุณบางครั้งบางทีลังเล หรือว่ารู้สึกว่า เออ การ move on ครั้งนี้มันยากเหลือเกินนะคะ ไพ่ขึ้น ask for help from others นะคะ บางทีถ้าเรื่องราวมันอึดอัดใจมากๆ หรือไม่รู้ว่าจะทำยังไงเนี่ย การที่ระบายคุยกับใครสักคนก็อาจที่จะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเกี่ยวกับคนรอบตัวนะคะ หรือว่าจะไปปรึกษาใครสักคนหนึ่ง คือจะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นมากกว่านี้ คิดว่าลึกๆแล้วตัวคุณเองอะมีมีคำตอบในใจอยู่แล้วแหละว่าคุณอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบไหน หรือตัดสินใจแล้วแหละว่าจะเอายังไง แต่ว่ากระบวนการหรือว่าเวลาที่จะทำ หรือว่าเวลาที่จะต้องเดินออกจากความสัมพันธ์นี้จริงๆเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะบีบหัวใจคุณอยู่เหมือนกันนะคะ เอาละค่ะ สำหรับของมังกรก็เป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าของคนมีคู่นะคะ จะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับชาวราศีมังกรและลัคนามังกรที่มีคู่แล้วนะคะ ในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่ว่าคู่ของคุณจะดูมีปัญหาอึดอัดใจกันด้วยเรื่องของวงศาคณาญาติ หรือว่าเป็นเรื่องของคนรอบข้างที่เข้ามามีบทบาทหรือว่าจุกจิกอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดความไม่พอใจกันเองตกลงกันไม่ได้นะคะ เช่นว่าบ้านเราจะเอาอย่างนั้น บ้านเขาจะเอาอย่างนี้ เพื่อนเราจะเอาอย่างนั้น เพื่อนเขาจะเอาอย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ย คือมันดูมีบุคคลหลายคนนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวกับในเรื่องของความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้ แล้วก็เลยทำให้เหมือนกับว่าบางครั้งบางทีก็ ก็อาจจะทำอะไรในแบบที่เราไม่ได้ถูกใจไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เลยดูแล้วอึดอัดนะคะ เราอึดอัดเขาเองก็อึดอัด อืม ก็มีความอึดอัดใจในกันและกันบางคู่ บางกรณีมีการถึงขั้นทะเลาะกันรุนแรงเลยก็มีนะคะ เนื่องจากความไม่เข้าใจกันเนี่ยแหละค่ะ ขอเพิ่มเติมนะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของคุณชะ เอ่อ ของคุณมังกรนะคะ ที่มีคู่แล้ว หาจุดลงตัวกันไม่ได้นะคะ ว่าจะเอาอะไรยังไงดี อืม คุณรู้สึกยังไงกับคู่ของคุณคะ ในเดือนนี้ เรารู้สึกว่า สิ่งที่เราคิดหรือว่าสิ่งที่เราวางแผนมาในเดือนเนี้ยดีอยู่แล้ว ถูกต้องอยู่แล้ว มันโอเคอยู่แล้ว แล้วมันควรที่จะเป็นแบบนี้ เขาควรที่จะต้องเห็นด้วย แล้วเขาล่ะคะรู้สึกยังไงกับเรา เขาเองก็มีความคิดหรือว่าแมมีแนวคิดในแบบที่เขาเองรู้สึกว่ามันใช่หรือมันโอเคเช่นเดียวกัน แต่คนเนี้ยคู่ของเราเนี่ยอาจจะติดตรงที่ว่าเขาอาจจะเป็นพวกแบบ Family Man อะไรอย่างเงี้ย ก็มีความเป็นไปได้นะ เพราะว่าดูแล้วมีความเกรงใจคนนั้นคนนี้นู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย ก็ถึงจะมี เขาเรียกว่าไง ถึงจะมีคำตอบในใจ แต่ก็ไม่กล้าที่จะตัดสินใจอะไร อะไรอย่างงี้ ก็อาจจะทำให้คุณมังกรหงุดหงิดได้ แน่นอนว่านี่เป็นเพียงแค่ general reading นะคะ มันสามารถที่จะสลับกันได้ แต่เอาเป็นว่าในเดือนเนี้ยคุณทั้งคู่มีเกณฑ์ที่ว่าจะได้ล้มเลิก plan อะไรบางอย่างที่เป็น plan ของพวกคุณเอง เพื่อที่ว่าจะทำให้แบบคนอื่นพึงพอใจ อาจจะทำให้ครอบครัวพึงพอใจ หรือว่าผองเพื่อนพึงพอใจอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้ Get more information นะคะ คุยกันดีๆดีกว่านะคะ เพราะว่าดูแล้วเนี่ย ถ้าสมมติว่านั่งจับเข่าคุยกันดีๆ ดูแล้วจะเข้าใจกันมากขึ้น และไม่ต้องทะเลาะกันเลย เพราะว่าในเดือนนี้ถึงจะทะเลาะกันอะไรยังไงอะ ต่างคนก็ต่างมีความคิดเห็นว่าเรื่องที่ตัวเองคิดหรือว่าเรื่องที่ตัวเองตัดสินใจอะมันถูกอยู่แล้ว ก็จะนำพามาซึ่งความอึดอัดนะคะ แล้วไปๆมาๆก็จะไม่ค่อยอยากคุยกัน ไม่ค่อยอยากที่จะพูดกันแล้วนะ แต่ถามว่าในเรื่องของความรู้สึกเนี่ยยังรักกันไหม ต่างคนก็ต่างยังรักกันอยู่ เรายังรักเขาและเขาเองก็ยังรักเราเพียงแต่ว่า เอ่อ บางเรื่องบางอย่างคือเราเองก็อาจที่จะมองกันคนละมุมคนละแบบอะค่ะ บาง บางครั้งบางทีเรื่องนี้เราอาจจะมองว่า เออ จุดเนี้ยเป็นปัญหา แต่เขาอาจจะมองว่าจุดเนี้ยไม่ใช่ปัญหา หรือเราอาจจะมองว่าจุดนี้จำเป็น แต่เขาอาจจะมองว่าจุดนี้ไม่จำเป็น อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นการสื่อสารค่อนข้างที่จะสำคัญนะคะ ถ้าสมมติว่ามีเรื่องอึดอัดอะไรใดๆ อย่างน้อยๆ การคุยกันสื่อสารกันดีๆ ก็จะทำให้ความสัมพันธ์นี้ยังไปต่อกันได้อยู่ และไปกันต่อได้ในแบบที่ไม่ได้มีปัญหาเข้าใจกันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดและการสื่อสารค่ะนะคะสำหรับของชาวราศีมังกรและลัคนามังกรก็เป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์ คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ รายละเอียดการดูดวงส่วนตัวต่างๆอยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ